สังคมด่าผิดคน เอมมี่โต้หนุ่มธีร์ ภูมิธนะวัชร์ เผยไม่เคยมาช่วย แฟนดาราหนุ่มโผล่ร่ำไห้ แฉถูกทิ้ง ไม่จบแน่งานนี้ จากกรณีล่าสุดที่ธีร์ ภูมิธนะวัชร์ นักแสดงหนุ่มที่เคยป่วย มีผู้บริจาคเงินช่วยเหลือ สุดท้ายเกิดกระแสดราม่า เงิน แปด ล้านบาทเอาไปใช้ทำอะไร ก่อนหวนกลับเข้าวงการ ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าซาบซึ้งและขอบคุณในบุญคุณที่สาวเอ็มมี่ แม็กซิมเคยช่วยเหลือมาตลอด โดยเอมมี่เผยถึงเรื่องดังกล่าวว่าขอบคุณแบบไหนอะคะ เขาไม่ได้โทรมาขอบคุณอะไรเอมมี่นะ ส่วนตัวไม่มีการพูดคุยนอกรอบหลังไมค์ ตั้งแต่วันที่เอมมี่แถลงข่าวไป ก็ไม่เคยมีการติดต่ออะไรมาเลยค่ะ ไม่มีเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะคะ ถ้าเขาบอกว่ายังจำได้ที่เอมมี่เคยช่วยเหลือ ดีค่ะ ที่เขาไม่ลืมบุญคุณคนค่ะ แต่ถ้าบอกว่ามีการพูดคุยไม่มีหลังไมค์ ครั้งเดียวก็ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีการเคลียร์ ไม่ได้มีการช่วยเหลืออะไรเลยนะคะ ไม่มีค่ะ ถามว่างั้นที่เขาบอกว่ามีการเคลียร์ใจกับเราแล้ว ก็คือไม่เป็นความจริงใช่หรือเปล่า เอมมี่ตอบว่าไม่เป็นความจริงค่ะ ไม่มีการเคลียร์ใจอะไรทั้งสิ้น เอาง่ายๆ หลังจากเอมมี่แถลงข่าวแล้ว ได้บอกกับทุกคนว่าขอหยุดเรื่องผู้ชายคนนี้ และจะไม่ยุ่งอีก คือหนูก็ไม่เคยยุ่งค่ะ แล้วไม่มีการส่งข้อความมา Facebook มา ไลน์มา หรือว่าโทรมาก็ไม่มีค่ะ ถามว่าเห็นเขาบอกว่าเป็นเพื่อนใน Facebook ของเราด้วย เอมมี่ตอบว่าเขาไม่เคยแอดเพื่อนเอมมี่เลยนะคะ ตั้งแต่สมัยเขาป่วยแล้วอะค่ะ คือมี Facebook กันจริงๆ แต่ไม่ได้เป็นเพื่อนกันใน Facebook นะคะ เขามีเฟซหลายอันมาก มีแค่ล่าสุดที่มีคนนึงพยายามมาคอมเมนต์หน้า Facebook เราว่าติดต่อกลับหน่อย โทรกลับหน่อย เอมมี่ก็แบบ คุณเป็นใครคะ เราก็คอมเมนต์ถามหน้า Facebook เลย จนทำให้เราโมโห ต้องแอดเขาเข้าไป แล้วก็ถามว่าจำเขาได้ไหม เราก็บอกว่าจำไม่ได้หรอก มีอะไรหรือเปล่า เขาก็บอกว่าเป็นแฟนธี แล้วเขาก็ถามว่าโทรได้ไหม เราเลยให้เบอร์ไป และเขาก็โทรมา แล้วเขาก็ร้องไห้ ตอนนั้นก็ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาระบายให้ฟังว่าพี่ธีเลิกกับเขาแล้ว พี่ธีทิ้งเขา เท่ากับว่าเอมมี่เคยแค่ได้คุยกับแฟนเขา และไม่เคยได้คุยกับพี่ธีเลย แฟนพี่ธียังเล่าให้ฟังด้วยว่าเรื่องเงินแสนห้ามันคือเรื่องจริง ที่พี่ธีไปขอเงินจากเขาแสนห้าจริงๆ เขาก็ถามพี่ธีว่าขอแสนห้าแล้วทำไมโอนให้เอมมี่แค่ห้าหมื่นเราก็เลยแบบมันคือเรื่องจริงหรอ แล้วแบบนี้ที่ประชาชนด่าเอมมี่อะคือด่าผิดคนหรอ แล้วเขาก็ร้องไห้หนักมาก เล่าให้ฟังด้วยว่าพี่ธีไปแจ้งความตอนเลิกกันว่า จากนี้ต่อไปแฟนเขาไม่มีสิทธิ์ในเงินส่วนที่คนมาบริจาคค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าที่เขาไม่ได้ช่วยเอมมี่ เพราะเขามีการซื้อบ้านใหม่ที่เชียงใหม่ ผู้สื่อข่าวถามว่าตั้งแต่เกิดเรื่องมา ธีเคยช่วยเหลือเอมมี่มาเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ เอมมี่ตอบว่า ห้าหมื่น บาทค่ะ ที่มีหลักฐานในการโอน ซึ่งจริงๆวันนั้นเขาบอกว่าจะให้เอมมี่แสนห้า แล้วเขาก็ไปขอแฟนแสนห้าจริง แฟนเขาเป็นคนยืนยันค่ะ แต่ทำไมพี่ธีถึงโอนมาให้แค่ห้าหมื่น ซึ่งพอแฟนเขาถาม พี่ธีบอกว่าก็ไม่เห็นเราพูดอะไร เดี๋ยวค่อยโอนที่เหลือแล้วกัน ประมาณนี้อะค่ะ เอาจริงๆเราไม่ได้โกรธอะไรแล้ว คือมันจบตั้งแต่วันนั้น แต่แค่สงสารแฟนเขาค่ะ ถามว่าอยากบอกอะไรถึงธีบ้าง เอมมี่ได้บอกว่าจริงๆเอมมี่เคยบอกพี่ธีแล้วว่าจากนี้ต่อไปหนูกับพี่จบแล้ว ไม่ต้องมาพูดถึงหนูอีก แต่ถ้าจะพูดถึงก็ขอให้พูดถึงความจริง ที่พี่ให้สัมภาษณ์ว่าเคลียร์ใจกับเอมมี่แล้ว ยินดีร่วมงานได้ พี่ไม่ได้เคลียร์ใจอะไรกับเอมมี่เลยแม้แต่ครั้งเดียว พี่ไม่เคยโทรมาขอโทษเอมมี่ด้วยซ้ำตั้งแต่เกิดเรื่อง พี่ได้แต่พูดตอนสื่อถามว่าผมไม่พร้อมจะเจอเขา หนูกับพี่มันจบไปนานแล้ว แต่ว่าจากนี้ต่อไปแค่อยากจะบอกพี่ว่าถ้าจะทำอะไรให้สงสารคนที่เขาเคยดูแลพี่หน่อย เรื่องแฟนพี่ก็ให้ไปเคลียร์ใจกันเอง เพราะเขาโทรมาปรึกษาหนู แต่คือหนูบอกไปแล้วว่าหนูจะไม่ยุ่งกับพี่ธีแล้ว แต่ในเมื่อพี่ธีมาพูดถึงหนูก็หยุดโกหกนะ เพราะว่าพี่ธีไม่ได้โทรหาหนูเลย ไม่ได้เป็นการเคลียร์ใจ และไม่ได้รับการช่วยเหลืออะไรจากพี่เลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ